กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ กราบ สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เราก็สิ เอาข้าวลงไปหว่านแล้วทุกคน นี่คือข้าวปลูกทุกคนที่เราแบบ แช่เมียนเนาะ แช่แล้วก็เอามานี่เมียนทุกคน มันออกหน่อเบิดเลย เราก็สิเอาลงไปหว่านก่อนทุกคน สองอันนี้ทุกคน สองสอบเนาะ
นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็สิลงไป หว่านข้าวเลยทุกคน ฝาก ติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ไป เดี๋ยวลงไป หว่านข้าวปะก่อน ไป
นี่เนาะทุกคนนี่ก็คืองูสิงนาทุกคน เป็นงูบ่มีพิษเนาะ เอาคาดนาแล้วมันออกมาจากขี้ไถทุกคน ลมก็อยากแรงแหน่จักหน่อยทุกคน นี่นาเราก็กำลังคาดแล้วทุกคน สิได้หว่านแล้วเนาะ ใกล้สิแล้วแล้ว เราคาดมาหว่างหนึ่งก็ได้กบสองโตทุกคน เราบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าบ่มีไผจับกล้องให้ทุกคน นี่ เขียดทุกคน เป็นเขียดหมูเนาะ เขียดหมูน้อยทุกคน นี่เนาะทุกคน ตอนนี้เขาก็เริ่มหว่านเลยทุกคน ขาดแล้วเนาะใส่ นี่ทุกคนยังอีกพายหนึ่งเนาะ ต้มก็อยากแห้งแน่ทุกคน ตอนนี้เขาก็เริ่มหว่านเลย นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็สิไปเอาเขาไปหว่านเพิ่มอีกเนาะ เพราะว่าเอาไปสอบหนึ่งทุกคนไปปะอยู่แจนั่นเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาอีกสอบหนึ่งไปปะอีกแจทุ่งทุกคน ลมก็โคตรแห้งเลยทุกคน ลมแห้งขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวสิไปเอาสอบเขาไปปะอีกปะอีกแจหนึ่งทุกคน เนาะ หว่านได้ประมาณสามสี่หล่องเลยทุกคน นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอา เขาไปหว่านอีกแจ้หนึ่งทุกคน เพราะว่าแจ้นี่หว่านแล้วเบิดเลยเนาะ ลมก็โคตรแรงเลยทุกคนนะ ลมอย่างแรงเลยเนาะ เริ่มขาดมาได้ ใกล้ครึ่งแล้วทุกคนยังอีกประมาณห้าหกหล่องเนาะ ลมแรงขนาดทุกคนเลย นี่ก็คือสอบเขาของเราเองทุกคน นี่ทุกคน เขากำลังแตกหน่อเนาะทุกคนเนาะ เอาแช่มาประมาณ สามสี่ คืนทุกคน ไปปกปลาในเผือกเนาะ ก็เริ่มออกลายเลยทุกคน บรรยากาศเนาะ ตอนเช้าทุกคนลมแห้งขนาดเลยทุกคนนะ นี่เนาะทุกคนขาดมาเมื่อกี้อีกก็ได้อีกตัวหนึ่งทุกคน เดี๋ยวปะไว้ในขู่เนาะ ถือว่าสุดยอดอยู่ทุกคนเมื่อวานนี้ได้ สองโตทุกคนมื้อนี้กำลังเห็นตัวเดียวเนาะ เป็นของอะมั่วๆทุกคนลมแห้งเกินนะนะทุกคน ลมแบบโคตรแห้งเลยเนาะ กบทุกคน กบนาเนาะ เบิ่งทุกคนของมันแบบสีอยากมั่วๆทุกคน
นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็ แล้วเบิดเลยทุกคนหว่านข้าวหว่านสั่งกันแล้วเบิดเลยเนาะ กะสิมา ตอกกบทุกคนตอกกบตอกเขียดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคนว่า สิได้หลายหรือบ่ทุกคน ไปเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเนาะ ได้กบมาสองโตทุกคน ถือว่า ใช้ได้เนาะ
นี่เนาะทุกคน นี่ก็คือ บรรยากาศตอนเฮาหว่านข้าวแล้วทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ เบิ่ง ถือว่าสุดยอดเลยเนาะทุกคน สำหรับผู้ใดที่เข้ามา เฮาก็ฝากกดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แหน่เนาะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามช่องบ้านท่งนาคำแหน่เนาะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าๆทุกคน ตะเว็นก็เริ่มออกแล้วทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวที่เฮาหว่านทุกคนว่า มันเริ่มออกแล้วบ่เนาะ ถือว่า ใช้ได้อยู่ทุกคน ทางพุ้นก็นาหว่านคือกันทุกคน เขาก็หว่านคือกันเนาะ ลองหว่านเบิ่งครั้งแรกทุกคนว่า บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนลองเบิ่ง นี่คือบรรยากาศในตามทุ่งนาทุกคนยามเช้าๆเนาะ กำลังเริ่มออกทุกคนข้าวที่เราหว่านเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ้านท่งนาคำเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราขอจบแต่เพียงส่ำนี้เนาะ